สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้ขออนุญาตด้วยครับเด้อ อันนี้เพื่อศึกษาเรียนรู้นะครับเนาะ เขาจะคิดเรื่องอื่นเรื่องไกลนะครับเด้อหยุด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 ลำไยหยุด นี่ครับ คือ ลักษณะอย่างที่นี่คันเห็นลักษณะอย่างที่ ควายงัวควายผู้ใดท้อง แสดงว่ามันใกล้คลอดแล้วครับนี่ อีกบ่เกิน มันจะมีน้ำเมือกไหลออกมานะครับเนาะจากอวัยวะเพศมัน อีกบ่เกินประมาณ สิบมือครับ บ่เกินสิบมือมันก็คลอดเพราะฉะนั้นให้เขาเตรียมตัวไว้เลย เตรียมตัวก็คือว่าอย่าเอาไปเลี้ยงไกล จากสถานที่ของเขา ต้องเตรียมไว้เตรียมพร้อมไว้ ผูกไว้ใกล้ๆ เวลามันคลอด มันอย่างมากอะ เขาสิได้ เตรียมการได้ทันนะครับเนาะคันเขาเอาไปไกลหลายไปเลี้ยงไกลหลายมันก็ เขาก็เอามา ยากนะครับเนาะลำบาก เพราะฉะนั้นเขาต้องเลี้ยงไว้น้ำมูนี่แหละครับลำไยมาพี่มาพี่ มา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 ลงมาลงมา มาพี่มามามา เอาพี่น้องครับคลิปนี้ก็ สั้นๆครับไปเพียงแค่นี้นะครับ เพื่อศึกษาเป็นความรู้นะครับเนาะ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับ